สวัสดีครับ นี่ก็จะเป็น part ที่สองนะครับนี่กับ part ที่แล้วที่เรากระทืบเบน เอ้ย เบนอะไร Eye of Cthulhu ไป ผมก็แอบไปกระทืบมาหลังไมค์อีกหลายตัวเลยนะ เพื่อจะมาเก็บแร่แล้วก็เก็บตังค์ไว้ในตัวนะครับ ก็ได้อะไรมาต่อไม่อะไรก็ไม่ได้ใช้อะไรแล้วครับ ขายนะครับ ขายแล้วก็เก็บแร่ไว้นะครับ ก็ภารกิจหลักๆวันนี้ของเราก็จะเป็นการไปกระทืบ Bane of Cthulhu กันต่อไปนะ ก็ก่อนที่จะไปก็ขอขายของโชว์ก่อนนะครับ โชว์รวยแบบไม่มีอะไรมากนะครับ อันนี้ก็แค่ คือตอนแรกผมจะ craft ชุดเลยนะ ตอนแรกผมนึกว่าชุดมัน craft ได้เลยนะ แต่ไม่ใช่นะครับ ชุดมันต้องใช้เจ้าด่างทับทิมก่อน ซึ่งดัด drop จากเซลล์ Bane of Cthulhu นะ ผมก็เลย craft ได้แต่ดาบว่ะ มาแห้งจบเลย แล้วดูครับ แหมผมก็คิดว่า craft ชุดได้เลยไง มันจะได้มีชุดดีๆ แต่อ๋อไม่ใช่นะครับ ดูเลื่อนหาอยู่เลื่อนหาอยู่ ไม่เจอ แต่ craft ดาบมาก่อน ซึ่งดาบเล่มนี้ผมว่าก็ไม่ดีเท่าดาบเล่มนี้นะครับ อันนี้ผมก็แวะมาสร้างบ้านแถวเขต biome jungle ด้วยนะครับ เพื่อจะมาทำ pylon ในอนาคต และระหว่างที่ผมทำเนี่ย เกิดมีฝน slime นะครับ ซึ่งผมมั่นใจว่าผมไหว ผมก็เลยไม่ทำ arena ไม่ทำอะไรเลยนะ แล้วดูครับแม่งเกิดมาแบบโอ้โหเผาขนผมก่อนเลยแล้วดูครับ ผมโดนไปก่อนหนึ่งทีแล้วผม dash เข้าไปหาแม่งแบบงงๆ พยายามรักษาระยะห่างครับ ตี คือผมเข้าไปหาแม่งทำไมไม่รู้แล้วโดนลูกน้องรุมกระทืบอีกอะแม่งความอับอายว่ะโดนคิงสลามกระทืบนะครับ ดูดิมันตบผมยับเลยนะครับ แล้วผมพยายามจะไขไงแล้วผมดูผมเล่นโคตรไก่เลยนะ นี่ผมกลับมาดูตัวเองเล่นแล้วก็ภูมิใจในตัวเองนะนะแต่สักวันเราต้องกลับมาล้างแค้นตัวนี้นะแต่คือเราไม่มีอะไรต้องการจากไอ้ควีนไอ้คิงสลามส้นตีนนี่เท่าไหร่ผมก็เลยยังไม่ตีแม่งครับ แล้วมันเสียเวลาชีวิตผมด้วยนะ drop อะไรดีๆบ้างชีวิต ไม่มีหรอกมีแต่สัตว์เลี้ยงนะที่ช่วยทำให้เราตกจากที่สูงเร็ว แค่นั้นแหละข้อดีที่เหลือไม่เรียบร้อย แตก มาครับ เรามาทำเป้าหมายของเราดีกว่านะ ก็คือสู้กับ Bane of Cthulhu โอ้ยเจอหัวใจนะครับ เก็บเลย แล้วดูครับของเต็มตัวลืมเคลียร์ของไม่เป็นไร เคลียร์ตอนนี้เลย สดๆ เก็บหัวใจไปนะครับ ถ้าเราเลือดถึงสี่ร้อยนี่คือสบายมากนะ และควรจะเลือดถึงสี่ร้อยด้วยนะครับ แต่เราค่อนข้างมั่นใจว่าไอ้ Bane of Cthulhu นี่ไม่ไหวกับผมหรอก เพราะเรามีดาบที่ดีมากๆแล้วนะครับ ก็คือ Blade of Glass ใช้ได้ดีจัดๆต้นเกมนี้ควรจับจองนะ ไม่อยากจะโม้นี่ครับก็อัญเชิญมันเลย นี่ครับก็เหมือนจะสู้ลำบากนะ แต่คือพอเซลล์ทิชชู่ของมันใกล้ตายเนี่ยมันก็จะ drop หัวใจมาให้เรานะครับเนี่ยเหมือนเลือดผมใกล้หมดใช่ไหมเนี่ยแต่พอมันเริ่มตายผมก็จะ ได้เลือดคืนมารัวๆแล้วนะครับ แล้วบอส Bane of Cthulhu เนี่ยคือ ไม่เหมือนจะเก่งนะครับแต่พอเพื่อนๆเล่นสาย melee อ่ะ เป็นบอสที่สู้ได้ง่ายที่สุดแล้วนะผมว่านะครับสำหรับสาย melee ในช่วงต้นเกมเพราะดูเลยครับ มันเป็นบอสที่โดน knockback ได้นะ แล้วก็แค่กดแกว่งดาบรัวๆล็อกเป้าไม่ต้องเล็งนะครับ แล้วมันจะแกว่งดาบไปถูกด้านเสมอ ขอแค่ดาบเรามี knock up ที่มากพอ เราก็จะไม่โดนบอสตีเรายืน เอ เอฟ เค ได้เลยนะดูดิ Bane of Cthulhu ก็ สิ้นพระชนม์ไปนะครับแพ้กับผม แล้วก็เก็บ loot bag มาแล้วก็เก็บ tissue sample ของมันมาให้ครบนะครับจากนั้นก็กลับมาเปิดกล่อง ก็จะได้ accessory สำหรับ Expert Mode Only นะซึ่งเป็น accessory ที่ถือว่าดีมากๆเลยนะครับ ทำให้ศัตรูที่มาตีเราเนี่ยติดมีโอกาสติดสถานะเออ แล้วก็มีโอกาสหลบการโจมตีได้ด้วยนะครับ และคือได้ orb ดีด้วยนะ orb defense ที่ผมชอบที่สุด นะ orb ที่ดีที่สุดในจักรวาลอ่ะเออ นี่ ผมก็เช็คของว่าอะไรไม่ใช้แล้วก็ขายออกไปนะครับ จากนั้นผมก็มา craft แร่เพิ่มจริงๆไม่ต้อง craft เพิ่มแล้วนะแม่ง ไอ้แร่นี้ผมมีอย่างเยอะ แล้วก็ craft craft ไป แล้วผมก็มาเช็คว่ามันจะพอสำหรับทุกอย่างไหมนะ ซึ่ง พอดีเฉยเลยนะครับแบบ พอดีเป๊ะๆที่ขุดแล้วก็ชุดอะ ผมใช้ไอ้เจ้า sample tissue ได้แบบพอดีเลยนะ หรือเขาออกแบบให้มันพอดีแล้วว่าผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันครับ แต่ชุดนี้เราก็ไม่ได้ใส่นานนะ เพราะว่าสิ่งต่อไปที่ผมทำหลังจาก กระทืบ Bane of Cthulhu แล้วเนี่ยเราจะได้ที่ขุดที่ สามารถไปขุด Hellstone ได้นะครับซึ่ง Hellstone เป็นแร่ที่เก่งที่สุดก่อนเข้า hard mode แล้วนะครับ นี่ผมก็ได้ชุดมา เป็นการอัปเกรดจัดๆเลยนะจากชุดเศษเหล็กกลายเป็นชุดไอเนี้ย Crimson Armor สักอย่างนะครับ ซึ่งดาบตอนนี้ผมยังใช้เป็นดาบหญ้าอยู่นี่ครับดาบที่ได้จาก biome jungle เนาะก็ถือว่าเป็นอาวุธที่ดีมากๆนะเพราะเหมือนที่ผมโชว์ไปให้ดูครับว่าไอ้ ไอ้ดาบที่ใช้แร่ Crimson Bar มันค่อนข้างจะ ระยะใกล้นะครับแล้วไม่ค่อยมีเอฟเฟกต์ แล้วเนี่ยระหว่างผมโม้อยู่ใช่ไหม Goblin Army มาบุกพอดีซึ่งเป็นเรื่องดีมากๆนะครับ เพราะจะนั่นหมายความว่าเราจะสามารถเจอ Goblin Tinkerer ได้นี่เร่ง speed หน่อยไม่งั้นจะน่าเบื่อเกินไป ตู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  นะครับก็ใช้ดาบยากกวาดไปเรื่อยๆนะไม่ได้มีอะไรยากนะครับ แต่ก็เรียบร้อยครับ Goblin Army ก็โดนกระทืบไป โดยที่ผมไม่ตายเลยนะ ค่อนข้างภาคภูมิใจ เราก็มาระเบิดทางเพื่อจะไปนรกกันต่อเลยนะครับ อะไรที่เราทำทิ้งเอาไว้มา รอบนี้คือเอาให้ถึงแล้ว รอบนี้ถึงจริง พอถึงเลยนะครับ สิ่งแรกที่เราต้องทำก็คือมาเก็บนี่ครับ เตา ซึ่งเตานี้จะสามารถใช้ในการ craft เอ่อ Hellstone Bar ได้นะ เตาปกติยังทำไม่ได้นะครับ ต้องเป็นเตาในนรกเท่านั้น ก็ทำทางไปในตัวด้วยนะครับ และนี่ครับ คืออยากจะโม้นิดนึง ดูดิ มันเกินไปหรือเปล่าวะ บ้านหลังเดียวแม่งมีเตากี่เตาอะ เพื่อนๆนับดิ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เตา โอ้ my god แล้วเราก็มาเก็บ Fire Blossom นะครับ เพื่อจะมาทำ Obsidian Skin Potion น้ำยากันไฟนั่นเอง ก็ทำไปสองขวดนะครับ แล้วเราก็ไปมีความสุขกับการขุดแร่นะ ผมว่าแร่ Hellstone เป็นแร่ที่หาง่ายสุดแล้วนะ เพราะมันค่อนข้างจะเยอะมากในนรกนะครับ แต่มันจะเก็บยากหน่อยนะ เพราะมันต้องดื่มน้ำยามานะ ดื่มน้ำยามาก็เริ่มปฏิบัติการเก็บไปครับ ขุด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 นะ ซึ่งผมก็ประมาณเอาประมาณสามร้อยกว่าก้อนนะครับ เพื่อเอาชัวร์ว่าจะได้ครบนะครับ อันนี้ผมก็เช็คไปว่าได้เท่าไหร่ ก็เอามาวางไว้ใน hotbar จะได้เห็นเลยนะครับ ตอนนี้แปดสิบแปดเนาะคือข้อแนะนำนิดหน่อยนะครับ ในการเก็บแร่คือเก็บให้มันลึกๆนะครับ monster มันจะไม่เกิด พอผมเก็บได้เนี่ยสี่เกือบสี่ร้อยก้อนนะครับ ผมก็มา craft เป็นบาร์ แต่ผมไม่ craft หมดนะครับ ผมต้องใช้ obsidian ไปทำอย่างอื่นด้วย ก็ craft เอาที่ใช้ไปก่อน ก็ถ้าไม่พอค่อย craft เพิ่ม ที่เราต้องใช้ก็คือที่ขุดดาบ แล้วก็ชุดเกราะทั้งเซตนะครับ เท่าคือชุดเกราะเซตนี้จะเป็นชุดเกราะที่ดีที่สุดก่อนเข้า hard mode แล้วเนาะ ก็คือได้ชุดนี้ก็ไม่ต้องไปทำอะไรกับการหาชุดอีกต่อไปนะครับ แล้ว craft มาอีกหกสิบกว่าบาร์ เพื่อเอามาทำชุด เนี่ย เห็นไหมผมบอกแล้ว เราได้ใส่ชุดไอคิมสันนั่นแป๊บเดียวเองนะครับ เราก็ได้เปลี่ยนอีกแล้ว เป็นเซตที่ดีที่สุด พอเราได้ชุดใหม่นะครับ ต่อมาเราก็จะมาทำ arena ที่ dungeon บอส dungeon เป็นบอสที่ผมว่าสู้ด้วย ยากที่สุดก่อนเข้า hard mode สำหรับผมแล้วนะ ส่วนตัวนะครับ และนี่ครับ ระหว่างทาง เอ้ยไม่ใช่ระหว่างทาง ระหว่างทำ arena ผมก็แวะมาทะเล และรอบเนี้ยผมเจอไอ้ เอ็น พี ซี Angler เฉย รอบที่แล้วผมมาไม่เจอ รอบนี้เจอครับ ผมก็แวะมาสร้างบ้านนิดนึงครับ เผื่อจะมาทำ pylon ในอนาคต แต่ก็ไม่ใช่เร็วนี้เนาะ แต่ก็สร้างไว้ก่อนนะครับ ซึ่ง pylon ในทะเลที่ผมเล็งเอาไว้ก็จะมีไอโจรสลัด Angler แล้วก็ตัวปืนนะครับ คิดว่านะ ก็น่าจะประมาณนั้นแหละ เอาผมผมมาจากอนาคตนะ ผมรู้หมดอะ แล้วนี่ครับผมแวะกลับมาที่บ้าน เพราะว่าไอ้เจ้า เอ็น พี ซี ตัวนี้มา แล้วก็ขาย ออฟโยโย่นะ accessory โยโย่ ผมก็ซื้อเก็บไว้ก่อน คือผมจะเล่นโยโย่ อันนี้ผมก็แวะมา Underground Desert นะครับ ทะเลทรายใต้ดินนะ เพื่อจะมาหารูปปั้นแมวนะครับ รูปปั้นแมวนี่เป็นอะไรที่ผมบอกเลยว่าแจ่มว้าวจะจัด มันจะช่วยเพิ่ม defense เมื่อเราอยู่ใกล้รูปปั้นนะ เป็นอะไรที่ดีมากๆเลยนะ นี่ครับผมก็เจอรูปปั้นแมวภายในเวลาอันสั้นนะครับ ส่วนของในรูทก็ไม่ได้มีอะไรใช้นะ นี่ผมก็วางรูปปั้น แล้วก็วางไอ้โต๊ะ buff ของสาย melee แล้วผมก็เริ่มสู้เลยครับ ผมลองใช้ดาบ Volcano ดูนะ เพราะเป็นดาบที่แรงมากเลยนะครับ แรงกว่าดาบ glass ของเรานะ แต่คือแบบระยะมันก็ยังไม่ได้ แล้วผมก็แพ้ด้วย คือที่ผมแพ้เนี่ย เพราะว่าผมลืมอุดรูน้ำเนี่ย จังหวะที่ผมสู้ตรงนี้เห็นปะ คือน้ำเวรเนี่ยมันทำให้ผมตายเว้ย ส้นตีนจัดๆ แล้วผมทำยังไงได้กับชีวิต ผมทำอะไรไม่ได้ทั้งนั้นนะนะครับ พูดแล้วก็เศร้านะ เกิดมาใหม่แล้วยังเคืองอยู่เลย อันนี้ใครตัดต่อเนี่ยทำไม part นี้ยังอยู่ ช่างมันนะครับ พอแพ้ไปปุ๊บ ผมก็แบบ โอ้ ทำไงกับชีวิตดี คือผมคิดว่าผมก็ใส่สุดแล้วเมื่อกี้นี้ แต่ยังแพ้อยู่ อันนี้ผมก็แวะมาสร้างบ้านให้กับ สร้างบ้านใต้ดินเพื่อจะมาทำ pylon นะครับ เพราะว่าบนดินอ่ะ ผมจะเอาแบบเอา เอ็น พี ซี วางไว้มั่วๆเยอะๆนะครับ เอ็น พี ซี ที่ใช้งานบ่อยๆ ส่วน เอ็น พี ซี หลายๆตัวก็จะเอาไปทำ pylon กระจายกระจายกันไปจุดเนาะ ก็มาอุดน้ำนะครับ เหตุผลที่เราแพ้อาจจะเป็นเพราะน้ำ แล้วก็มาอุดน้ำไปก่อนเลยนะครับ <sighs> เราจะได้ไม่ผิดพลาดซ้ำรอยนะครับ แล้วผมก็ขยาย arena เพิ่มเติม เพื่อที่จะทำให้แบบสู้ได้ง่ายขึ้น แล้วมาครับ รอบสอง รอบนี้ต้องชนะแล้วไหม อือ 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 ผมก็ยังแพ้เหมือนเดิมนะครับ ก็แพ้ผมก็โอเค เรามาอัปเกรด accessory กันก็คือไปหา Goblin Tinkerer ซึ่งผมพลาดไปนะครับ มัน ไม่มีวิดีโอนั้นแบบงงๆเนี่ยช่างแม่งนะครับเอาเป็นว่าผมเจอ Goblin Tinkerer ในรูตรงแถวบ้านของนั้นแหละ อันนี้ผมก็แวะมา เก็บหา accessory ไปรวมเป็น accessory ที่ดีกว่าเดิมนะครับ ซึ่งจะสามารถรวมได้ในโต๊ะ Goblin Tinkerer อย่างเช่นรองเท้านี้เลยนะครับ รองเท้าก็มารวมกับ อะไรอะแหวนเถาวัลย์แล้วก็ผมก็ไม่รู้มันเรียกว่าอะไรเข็มขัดหรือเปล่า เป็นรองเท้าสีเหลืองนะครับ ซึ่งดีกว่าเดิม และอันนี้ผมกลับมาที่ Under Underground Desert เพื่อมาหารูปปั้นแมวเพิ่มนะครับ แต่แต่ผมดันเจอสิ่งอาวุธที่ดีมากเลย ซึ่งผมก็ไม่รู้ว่า มันดีขนาดนี้เลยอย่างนั้นหรอทำไมผมถึงไม่มาเจอมันตั้งแต่แรกครับ นั่นก็คือ มันเป็นอาวุธแบบ จิ้มจิ้มอะนะครับ เป็นสาย melee ซึ่งมันดีมากเลย เพราะว่ามันจะมีระยะการโจมตีที่ไกลทำให้เราไม่ต้องเอาตัวเข้าไปใกล้กับ skeleton ครับ แล้วผมก็ ไม่ลืมที่จะมาทำ pylon นะครับ เพื่อที่จะให้การเดินทางของเราเนี่ย มันสะดวกเหลือเกิน นะ และรอบนี้ครับ ด้วย accessory ที่ดีกว่าเดิม นะครับ ความพลิ้วไหวของผมเพิ่มมากขึ้น มีความคล่องตัวสูง บวกกับอาวุธใหม่ รอบนี้แหละ skeleton แพ้ผมแน่นอน และในที่สุดครับ ผมก็สามารถจัดการบอสที่ผมคิดว่ายากที่สุดก่อนเข้า hard mode ได้แล้ว นั่นคือ skeleton นั่นเองครับ เย้ แล้วก็เปิด loot box ไปเลยนะครับ ไม่ค่อยมีอะไรอยากได้แล้วสำหรับมันก็มีเอ accessory นั้น ซึ่งผมก็ไม่ได้ใช้อยู่ดีครับ แล้วก็รีบลง dungeon กันเลยนะครับ สิ่งที่เราตามหาคือมุรามาสะนะ ระหว่างทางเราก็ได้เจอกับ เอ็น พี ซี เจ้าตัวนี้นะครับ แล้วดู monster อะไรเยอะขนาดนั้น กล่องแรกไม่เจอนะครับ น่าเสียดายจริงๆ ถ้าเจอเดี๋ยวโชคดีเกินไปแล้วดูดิ คือตอนแรกผมนึกว่า mimic แต่ไม่ใช่เป็น slime กล่องสองครับ เจอแน่นอน เจอคาถาเวท <laughs> กล่องนี้ล่ะ ใช่หรือเปล่า และเรียบร้อยนะครับ กล่องที่สามผมก็เจอแล้ว ซึ่งผมลืมอีกหนึ่งอย่างที่สำคัญมากๆใน dungeon ไปนั่นก็คือ Cobalt Shield ซึ่งมันจะกลับมาทำร้ายผมในอนาคต แต่ยังไม่ใช่ตอนนี้ดูกันไปก่อนนะครับ ก็หลังจากได้ดาบมาครบทั้งสี่เล่มเนี่ย เราก็จะเอามารวมกันที่นี่เลยนะ โต๊ะ เราจะได้อาวุธที่เก่งที่สุดก่อนเข้า hard mode แล้วสำหรับสาย melee นั่นคือ Knight Edge แล้วผมได้ op เป็น legendary เลยนะ โหดจัดๆนี่ครับ ผมก็มาให้ดูความขี้โกงของดาบเล่มนี้นะครับว่ามันของจริงขนาดไหน ด้วยการสู้กับ Bane of Cthulhu บอสที่ง่ายที่สุดสำหรับสาย melee นะครับ ไม่รู้ว่ามันจะพิสูจน์ได้หรือเปล่าแต่เนี่ย ผมยืนนิ่งๆ แล้วผมกดแค่ปุ่มเดียวนะ ปุ่มตีอะกดหมุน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 เนี่ยคือดาบเล่มนี้มันถูกปรับมาใหม่นะครับทำให้มันค่อนข้างจะดีกว่าเดิมมากแต่ก่อนคือดาบโง่ๆง่อยๆอ่ะแต่ตอนนี้กลายเป็นดาบที่หมุนรอบตัวได้แล้วดูเรียบร้อยครับ เร็วมาก บ๊ายบายครับ